สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคการดื่มน้ำยังไงให้ เพียงพอกับที่ร่างกายต้องการค่ะ ถ้าตามทฤษฎีอ่ะน้ำหนัก 20 กิโลต่อ 1 ลิตร ตอนนี้เราหนัก 60 กิโล ประมาณ 60 กิโลเนาะ ก็ประมาณ 3 ลิตร เราก่อนหน้านั้นเนี่ยเรากินน้ำไม่เคยพอ ไม่ จะบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่พอเนาะ แต่ว่าแค่ตัวเลขดีขึ้นนิดนึง คราวนี้ก็เลยจะมาแชร์ว่าเราทำยังไง ถ้าเราเทียบ 3 ลิตรเนี่ย เรานึกถึงขวดนี้ ขวดนี้นะ ถ้าขวดนี้เนี่ย ถ้าดูจากปริมาณมัน 1.5 ลิตร ก็เท่ากับว่าวันหนึ่งเราต้อง อย่างน้อย 2 ขวดนี้เนาะ แต่ว่าเวลาที่เราเห็นขวดอันเนี้ย เรารู้สึกว่ามันใหญ่ แล้วเราก็ รู้สึกท้ออะนะ ปกติเวลากินก็จะบอกไม่หมดสักทีอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เรามีตัวช่วยใหม่ค่ะ เราไปเจอเจ้าตัวนี้ไอเทม อันนี้เป็นกระติกน้ำนะคะ เป็นซิลิโคน อันนี้ได้มาจากการ สมัคร Fit Challenge ของ Herbalife ได้ของแถมมาเป็นอันนี้เนาะ อันนี้เนี่ยเป็นขวดน้ำอยู่ที่ประมาณ 1,300 มิลลิลิตร นั่นหมายความว่าการเติม 1 ครั้งของเราคือ 1,300 ถ้า 2 ครั้งก็ 2,600 แล้วก็ ดื่มน้ำมื้อเย็นก่อนนอนอีก ประมาณ 600 500 ถึง 600 ลิตร ก็ครบประมาณ 3 ลิตรเนาะ ข้อดีของน้องก็คือ อันนี้ด้วยปริมาณใกล้เคียงกัน อันนี้เล็กกว่านิดนึง อันนี้ที่ 1,300 มิลลิลิตรเนาะ อันนี้ 1,500 มิลลิลิตร ตัวนี้เวลาเรากิน เราก็จะเห็นปริมาณว่าน้ำเรากินไปมากน้อยเท่าไหร่ เวลาที่เรามองแล้วเราเห็นน้ำเหลือเยอะ บางทีก็แอบท้อ แต่ตอนแรกก็คิดนะ อันเนี้ยมันจะช่วยได้จริงไหม แต่น้องช่วยได้ ตรงที่ว่าหนึ่งเลยคือมันเป็นภาชนะทึบ เราไม่รู้ว่ามีน้ำอยู่ตรงนี้มากน้อยแค่ไหน เวลาเรารู้สึกหิวมองมามีขวดน้ำเราก็เปิด จิบน้อยนึงอะไรอย่างเงี้ย จิบไปเรื่อยๆ จิบไปจิบมาไม่รู้ตัวว่าหมดตอนไหน ตอนนี้เฉลี่ยในช่วงเวลาทำงานก็คือ 8 โมงถึง 5 โมงก็จะประมาณ 2 ขวดนี้ ก็ประมาณขวดกว่าๆหรือ 2 ขวดใกล้จะหมดก็ถือกลับมาบ้านอีกนิดนึง ก็ได้ประมาณ 2 ลิตรกว่าๆหรือประมาณ 2 ลิตร ก็กินน้ำเพิ่มขึ้นมาได้ อันนี้เป็นตัวช่วยเนาะ อันแรกคือภาชนะ อันที่2เนี่ย ตัวที่จะช่วยให้เรากินน้ำได้เยอะขึ้น ต้องมีอันเจ้าตัวนี้เลย ไอเทมนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องดื่มชาเขียวสกัดชนิดผงกลิ่นเลมอน อันนี้ด้วย ตัว เครื่องดื่มชาเขียวสกัดชนิดผงอันเนี้ยมันเป็น ชาเขียวที่ช่วยละลายไขมันในเลือดได้ด้วย เวลาที่เราเติมเข้าไปในน้ำเติมเข้าไปในน้ำก็คือ อันนี้ ประมาณครึ่งช้อนชาต่อน้ำ 1.5 ลิตร ผสมแค่นั้นกลิ่นก็ไม่ได้มีรสชาติอะไร แล้วก็มีกลิ่นมะนาวนิดๆนะคะ ถ้าสมมติว่าความเข้มข้นน้องเยอะ แต่ว่าเราเจือจางประมาณ 1.5 ลิตร ก็ไม่ค่อยได้กลิ่นอะไรหรอก ก็จะเหมือนกินน้ำเปล่า แต่ว่าน้องเขาจะช่วยในเรื่องของ การขับถ่ายให้เราเข้าห้องน้ำบ่อย ช่วยให้เราเข้าห้องน้ำบ่อย แล้วก็ช่วยให้เราถ่ายง่ายขึ้น ครั้งแรกที่ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ประทับใจน้องก็คือเวลาตื่นเช้าขึ้นมาถ่ายง่าย ช่วยให้ถ่ายง่าย แล้วก็ ทำให้เราได้เข้าห้องน้ำบ่อย เนาะก็จะช่วยให้เราได้กินน้ำได้เยอะขึ้น เวลาที่ฉี่ออกก็ เติมน้ำเข้าไปนิดนึงจิตจิตมองเห็นก็ กินน้ำเติมเข้าไปนะคะ อันนี้ช่วยได้ในส่วนตัวโดยส่วนตัวก็คือเจ้าสองตัวนี้ช่วยได้อุปกรณ์เนาะแล้วก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์ตามความเหมาะสม หรือถ้าบางคนไม่มีผลิตภัณฑ์ก็ลองที่ตัวอุปกรณ์ดูก่อน แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนแต่เราอาจจะเป็นคนที่แบบกินยากนิดนึง เป็นคนที่ อาจจะต้องมีตัวช่วยเนาะ สำหรับวันนี้ก็สู้ๆนะคะ สุขภาพดีไม่มีขาย สู้ๆนะ สวัสดีค่ะ